แพ็คพิเศษคัมภีร์ผู้เก่งกล้าบวก โอ้โห แพ็คนี้โคตรดี ราคา 600 กว่าบาท ได้รับตั๋ว 100 ใบ แต่ถ้าเติมหาร้าน OverTopup ถูกลงไปอีก ถ้าอย่างนั้นจัดกันเลยดีกว่า เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม SummonersWar Chronicles กันอีกเช่นเคยกันนะครับ โอ้ย เป็นไงกันบ้างครับทุกคน ID เติบโตกันไปถึงไหนกันแล้วนะครับ ผมไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปเกี่ยวกับเกม Summoners War นี้มาสักพักหนึ่งเลยนะครับ แต่ยังคงเล่นอยู่นะ เอาจริงยังเล่นอยู่นะครับ ก็พลังปัจจุบันผมนี้อยู่ที่ประมาณ 470,000 นะครับ ก็พยายามจะดันขึ้นไปให้สูงสุดเท่าที่จะสามารถทำได้ แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ID นี้ผมอยากไม่มีตัว collab เลยเว้ยทุกคน คือตัว collab ที่ผมมองว่าผมอยากจะสุ่มมาใช้งานจริงอ่ะ จะเป็นตู้ธาตุไฟเว้ย อยากได้เจรอสแต่ในใจก็อยากได้อะตอมิก และประเด็นคือช่วงอัปเดต patch ที่ผ่านมาเว้ย มันได้ทำการอัปเดตแพ็คนี้มา นั่นคือแพ็คคัมภีร์ผู้กล้านะครับ คุณเห็นอะไรไหม 700% ได้รับตั๋ว 100 ใบนะครับ เมื่อเทียบกับไอ้แพ็ค Step Up อันนี้ที่หมดไปประมาณ 1,720 นะครับ ได้มา 100 ใบ ซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยคุ้มมากๆครับ แต่ถ้าถูกกว่านี้นะก็เติมหาร้าน OverTopup ได้นะทุกคนก็ลิงก์ร้านใต้คลิปนี้นะครับ ผมเติมพวกแพ็คพวกเนี้ยผ่าน OverTopup คือถูกมาก คือเติมแพ็คเนี้ย600กว่าบาทใช่ปะคุณเหลือเงินทอนอ่ะ150 โอ้โห คุ้ม ไม่รู้จะคุ้มขนาดไหนแล้วนะฮะ ก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน นี่ กดรับไป มีทั้งหมด 177 ใบ แต่ถามก่อนว่า พอหรือเปล่า ก็เอาตรงนะ ก็คือการันตีพอดีแต่ผมอยากได้ก่อนการันตีเว้ย คือไอดีเนี้ยไม่เคยเปิดกาชาหนักๆมาก่อนเลย ตัวที่เป็นผมเปิดนะเว้ย คือเจ้าของเก่าเขาเปิดเขาดวงดีไง แต่ผมเปิดเนี่ยผมอาจจะดวงไม่ดีนะครับ ก่อนเปิดขังกันหน่อยเราต้องทำวิชากันหน่อยฮะ ก็คือการเปิด scroll นะทุกคน เปิด scroll ธรรมดาไปก่อน นี่เขาเรียกว่าล้างซวยไปก่อน เอาง่ายกด skip ไป ส่วนใครอยากจะ add เพื่อน add มาได้นะทุกคน ก็ชื่อนิว ZAKKANIS นะครับ ผม add เพื่อนไม่ได้ครับ add เพื่อนไม่ได้ add เพื่อนไม่ได้ ผมขอเปิดเสียงเกมเพื่อปลุกพลังในตัวคุณก่อน โอ้โห แบบเสียงดังได้ใจ แต่ถ้าดังเกินไปผมก็มันก็มองไม่ดีนะ <laughs> เอาประมาณนี้แล้วกันทุกคน มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเถอะก่อนการันตี ขอสักหนึ่งตัว ฟ้าเปลี่ยนสี ฟ้า โอ้โห แปลกๆละ <laughs> แปลกๆกันก็ไม่รู้ ไปต่อมาแฮะทุกคน หรือว่าผมไม่ควรเปิดในบ้านกิวอะอีกสักหน่อยแล้วกัน เอ้ยให้มืดมาตัวหนึ่งเว้ย มาหน่อย มาหน่อย ได้เอติเปิดมาไอ้เสียงเกมมัน คือเราต้องเปิดเสียงดนตรีด้วยปะทุกคน เวลา summon มันจะได้ดูดุดันไม่เกรงใจใคร ไปครับ ฟ้าเปลี่ยนสี เปลี่ยนเถอะ โอ้โห ฟ้าเงียบมาก โอ้ไม่นะ อีกสักหน่อยแล้วกันครับ เราจะค่อยๆคลิกไปเฮ้ยมีใครดวงดีได้ออกก่อนบ้างปะ เย้ สีดาวมาแล้วโอ้ย ดีใจจังเลยผ่าน scroll ตัดไปก่อนดิต้องสุ่มอันอื่นเพื่อ ล้างเกลือก่อนครับเดี๋ยวเราล้างสวยก่อนเอ้ยไม่มาจริงธรรมดาอะไรธรรมดาจนกว่าจะออกสีดาวตัวหนึ่งนะเดี๋ยวเรากลับไปสุ่มตู้นั้นต่อ ไม่ได้การละต้องล้างซวยนะครับแล้วจะบอกเพื่อนๆด้วยนะครับว่าตอนนี้มันมีกิจกรรมใหม่นะครับก็คือกิจกรรมล่าสมบัติของเซเรนากิจกรรมนี้จะเป็นการเช็คชื่อไว้ทุกคนถ้าเพื่อนๆเช็คชื่อทำแต้มครบนะครับมันเป็นการสะสมแต้มเนาะถ้าสะสมครบคุณสามารถเลือกแลกของรางวัลได้เว้ยก็คือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวกทอง1ล้านนะครับเหรียญตรงนี้เรมิมอนแล้วก็ scroll นะฮะ10ใบนะครับใช้20แต้มนะครับมันเริ่มตั้งแต่ช่วงกิจกรรมเริ่มต้นๆเลยเนาะ ก็สามารถมาเช็คชื่อแล้วก็รับ scroll ไปฟรีๆนะเว้ยเอาตรงไหม patch นี้แจกหนักจัดเต็มจริงๆนะครับสำหรับ scroll แล้วก็มีการแจก scroll 100ใบซึ่งไอ้100ใบนั้นผมเกลือไปแล้วทุกคน จัดหน่อยนะครับล้างซวยก่อนล้างซวยก่อนโอเคสีดาวมาแล้วตั้งเป้าไว้สีดาวออกแล้วค่อยกลับตู้หลักไปฮะ128ใบที่เหลือของเรา สีดาวโอ้โหถามว่าอยากได้ไหมคือ นี่เรากำลังจะเดินรอยตามไอดีเก่าเราใช่ปะที่แบบว่าการันตี ไอ้สีดาวไม่ออกถี่จังวะ เอากดเพลินกดตะเลิดไปใบหนึ่งชิบหาย ผมว่าแถวนี้คงไม่ขลังเราน่าไม่น่าจะเอาแสงมืดมาล่อเว้ยเราต้องเข้าอยู่ในโหมดแบบว่าคนปกตินะครับ ตอนนี้คือเรายังไม่เติบโตเลยนะเว้ยเอาจริง รอบนี้แหละครับก่อน200มาเถอะเอ้ยโอ้โห การที่ฟ้ามันจะเปลี่ยนสีนี่มันช่างยากเย็นซะเหลือเกิน141ใบแล้วนะ เปลี่ยนสีซะเถอะท้องฟ้าโอ้โหตัวอะไรอ่ะอ๋อ <laughs> เฮ้ยได้ตัวสีดาวออกดีมากแต่ถามว่าต้องการไหมไม่ฉันไม่ต้องการสีดาว ผมว่ามันแอบแปลกๆนะ ปรับ rate ไปเนี่ย ผมว่าสูตรบ้านกิวไม่น่าจะ work นะครับไม่ work เลยไม่ work เลยย้ายที่ก่อนย้ายที่ก่อนไปเมือง เริ่มต้นนูเดลีนนะครับ ย้ายทำเลรู้สึกว่าเมืองนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วฐานทัพกิวนี่คือไม่ขลังเลย มานะครับมาแถวลูเดลีดีกว่าเอ้ยเมืองแห่งจุดเริ่มต้น เราต้องหาทำเลเหมาะๆจ่อๆของเรา เอ้ยตรงเรือเนี่ยสร้างเรือเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของเราเลยนะเฮ้ย นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่อันนี้คือจุดเริ่มต้นของเรา จากการันตีละ อีก30ใบ ไปขอเถอะนะออกก่อนเถอะ อยากได้อะตอมิกด้วยเฮ้ยเฮ้ยแปร มาแล้วอู้สีดาว3ตัว เฮ้ย เดี๋ยวนะ เกินไป rate up เลยนะ collab rate up นะเว้ยแหมเยตีแสง มาแล้วมาแล้วมาแล้วขอดูประโยคดีๆฟังเสียง อะตอมิก ขอบคุณครับได้แล้วได้แล้วโอ้ยได้อะตอมิกซามูไรมาแล้วทุกคนก่อนการันตี200นะซึ่ง200ผมจะแลกเจนอสนะครับ คุ้มแล้วคุ้มแล้วไอตัวนี้ผมก็อยากได้คือตู้ธาตุไฟผมอยากได้ทั้ง2ตัวเลยเว้ยก็คือทั้งอะตอมิกแล้วก็ เจนอสนะครับ เชี่ยขลังจะเปลี่ยนทำเลต้องบอกเลยว่าอย่าไปสุ่มบ้านกิวนะเกลือจริงไปฮะ ลุยต่อ แม่ขอต่อเนื่องได้ไหมม่วงต่อเนื่องอ่ะ โอ้โห ฟ้าล้วนฟ้าล้วน เฮ้ยผมเหลือเศษอีกอะทุกคน เราจะไปเปิดตู้ไหนต่อดีอะ
お前を排除。
แหมโอ้โหเจนอส นี่ บอกเลยผมปั้นตีบอสแทน แวนลมแน่นอนเนี่ยเอาไปตีบอสหนักๆเลยอะ แต่ก็ต้องมิกซามูไรนะครับส่วนการอัพดาวเดี๋ยวผมรอช่วงหมดกิจกรรมนะพอหมดกิจกรรมปุ๊บ มันจะสามารถนำไปอธิษฐานในตู้ปกติได้ครับเราค่อยสะสมตั๋วตอนนั้นเพราะตอนนี้ตัวเกมแจกตั๋วหนักมากๆเราค่อยปั้นเอาเวกตอนนั้นก็ยังทันนะครับหลักๆสำคัญคือ ปั้น skill ให้ตันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพอหลังจะจบตรงกิจกรรมนะแล้วเราก็เอามายัดในตรงนี้ไปนะฮะก็สามารถ awake ได้ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายโอ้โหตู้ไฟ complete แล้วเหลือเศษตั๋ว27ใบ ลมหน่อยไหมลมไม่เคยสุ่มเลยแต่เห็นก็บอกว่าลมออกดีมาก ไหนๆก็ไหนๆละขอลมสัก27ใบแล้วกันน่าจะออกให้เราไหม ฟูบุกิกับทัตสึบุกินะฮะออกมา2ตัวไหมจะ <laughs> ดีมาก โอ้โห แอบเกลืออยู่แอบเกลืออยู่ ไปครับ17ใบสุดท้าย มาไหม เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะอุ้ย คุ้มเติบโตคือบอกเลยว่า part นี้หรือว่า EP นี้เติบโตก็แม่ถ้าอยากใครอยากเติมอีกก็ over top up ได้นะทุกคน ทัตซึมากิโอ้คุ้มจัด คุ้มจัดเลย เอ้ยเหลืออีก7ใบตู้ไหนดีต่อไหม <laughs> วิคุ้มมาก ผมจะไปตู้อุ้ยนะไม่เอาแล้วการโล่ลองแล้วแต่ก็อยากได้อยู่นะ เนี่ยแล้วก็ปู่ซิลเวอร์แฟงอ่ะซิลเวอร์แฟงเก่งมากถ้าหลุดมา แต่ก็มาตู้นี้แล้วอ่ะเหลืออีกเศษ7ใบอ่ะเศษ7อ่ะอีกเศษ7ไปทำอะไรดีอ่ะ เพราะยังไงผมก็น่าจะไม่เติมต่อละสักหน่อยแล้วกันนะครับไหนๆก็มาทุกท่านแล้วเพื่อนหลุดธาตุน้ำมาสักตัว โอเคครับเพื่อนๆสำหรับ part นี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปผมจะมาปั้นตัวละครแล้วก็เอามา test รีวิวในการลง dungeon ใหม่ด้วยนะครับที่จะมีการอัปเดตในสัปดาห์หน้าเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของการ PVP RTA ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตส่วนใครที่อยากจะ add เพื่อนก็สามารถ add กันเข้ามาได้นะครับ Zakkanis นะครับหรือว่านิว Zakkanis นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด ZKN นะครับหรือว่า Zakkanis ของเราด้วยนะครับคุณก็จะได้ scroll ส้ม7ใบไว้สุ่มนะครับผู้เล่นใหม่ไม่ควรพลาดแม้แต่นิดเดียวเลยสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ